นั่ง ไม่ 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 นี่ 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 ไม่
นั่งลง
เป็นอยู่บ่วะ
นั่งลง
โอเค โกโก้ ขอมือ เอ็นเลย ขอมือนะ ขอมือ โกโก้
เธอขอมือฉัน ฉันขอกินเธอ
นอนเลย
นอนเลย นอนอาปะงังเลย
นั่งลง
ไม่ได้
นั่งลง
ไปกับข้าวดีกว่า
ได้หนังเหรอ ได้หนังเหรอ
จับมือมันข้างหนึ่งเห็น ขอมือ อันนี้ ขอมือ
นั่น
ขอมือ
งับเลย
ขอมือ
กิน
ขอมือ ขอมือ
ขอมือ
นิ้ว
นั่งลง
โกโก้นั่ง
อ่อนอ่อนอ่อน แต่กูกินเพิ่มมันหลายคนเหรอ
ขอมือ
นั่งลง
จะให้กินกระเพาะติ
เออ ขอมือ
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 เออ
<laughs> กัดเลย
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
งับเลย
โกโก้นั่งลง โกโก้นั่งลง
มันมานั่งเป็นแล้ว
นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลง นั่งลง
โกโก้นั่ง
นั่งลง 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 นั่งก่อน นั่ง
กลัวไม่ได้กิน
เขาที่ยามาเลย ที่ยามาเนี่ย
คอ
คอบ่ นั่งลง นั่งมา อ่ะ ขอมือ
จับมือมันเป็น เอ้า
อ้าว
อ้าว หิว เรียกมา
อันนี้มันกินไม่ได้ลูก อันนี้กินไม่ได้เลย นั่งลงหน่อย นั่งลงหน่อย ขอมือหน่อย
แอน
ขอมือหน่อยค่ะ
แอนนั่งที่ทางนั่งก็ได้บ่
ใบน่ะไปติดให้ฉันนั่นน่ะ เธอไปถอดออกนะ
นั่งลงก่อน
ไปป้อนมันนี่
ไหนป้อนมาดิ มันจะกินไหมหมิว ลองขอมือขอป้อนดิ
นั่งลง ลงไป ลงไป ลง
ไม่ no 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 no
นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลง โอ้ย โทรศัพท์กู โอ้ย นั่งลง
ผู้ใดเฮ็ดพี่จังอยู่หั่น
นั่งลงก่อนได้ไหม นั่งลงก่อน
หิว หิว นั่งไม่ได้แล้ว หิว
ไปแล้ว
แอปเปิ้ล
ไลฟ์นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ภาพมาให้ มันทำเหมือนนี่ มันทำเหมือนล็อกกี้อ่ะ
อืม
มาเร็ว อ้าว ขอมือได้ไหมคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ
ตามได้แล้ว
ไปไหน เอามันจะส่งให้
แล้ว
มา มา
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว
เอามานี่มา โกโก้
ดูสิ แม่ครัวทำเมนูอะไร
เดี๋ยวนี่ ตั้งไปตำสักสามชั่วโมงก็พอ พอ
ซุปมะเขือบ่
เล่นแล้ว เอากล้องมาถ่าย
เกือบจะบอกซ่า
โกโก้นั่งลงแล้ว โกโก้นั่งลง โกโก้นั่งลง
เกือบละไปเลย ไปแล้ว
โกโก้ขอมือก่อน โกโก้นั่งลง
โอ้ย
โกโก้นั่งลง
หายใจบ่เนาะ
บ้านนั่นเชื่อก็ได้ หันมันก็จนวิ่น
โกโก้นั่งลง โกโก้นั่งลง
เออ
นั่งลงแล้วได้กิน
เออ เออ
นั่งลงแล้วได้กิน นั่งลงแล้วได้กินเร็วๆ ไม่ได้ให้มึงยืน
เออ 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 เออ
ไม่อยากกินฉันจะไม่นั่ง
ยืนอยู่นี่ได้กินแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
ทำเมนูอะไร
ไม่เล่นด้วยแล้ว เหนื่อย
พวกอะไรเคยได้
สวัสดีหมดแล้ว
หมดแล้วนี่ลูกบอลเหรอ
ด้วยกัน
อืม
รอลองพี่ช้าแล้วนะ
หอม
ดูมันอยากให้เล่นด้วยเพราะว่ามันคิดไม่เป็นลูกบอลเนาะมันก็
มันก็ไม่วิ่งไปไหนไกลนะพูดถึงแต่ล็อกกี้มันจะไปทั่วแล้วนะไปสวนไปเสือ
มันขี้กลัวขนาดไปหาหมอมัน นี่ไงป้ายทะเบียนแม่
เออ เอาไปใส่หน่อย กุญแจอยู่ร้านนะ เดี๋ยวลืม เอาไปวางไว้ในรถเลย
ก็ได้เดี๋ยวพี่ทำ
เดี๋ยวเอากุญแจมา กุญแจอยู่กระเป๋าร้าน เดี๋ยวพี่แอนทำ เดี๋ยวลืม
ทำอะไร
โอ้ยไปถอดไปทะเบียนรถเนาะ ไปจนฮอดวานอน ตกกระจายเบิด
ไม่ไปไหนแล้วเอามานี่มา
มันไม่ไปไหนมิวไปเอามันไปด้วยเลย
ว่าพริกสามหน่วยบะเขือสี่หน่วยจักเผ็ดจักสิบ่เผ็ดได้บ้าน
โอ้ยโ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 ย
ห่วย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 ขาโคกเรื่อง โอ้เกือบบ่ได้กิน สิเผ็ดบ่เผ็ดแต่ว่ามันต้องแซ่บ
คือไปอยู่ไกลแท้ขยับมากพี่
ต้นหอมเรามีไหมป้าดามีต้นหอมขอหน่อย
ได้ค่ะ
เอาหอมมาให้หน่อย โอ้เขามันไม่ฟ้าบ่นี่มันแห้งแล้ว
อันเป็นอันนั้นแอนไม่ได้แบบ
เดี๋ยวดูก็เดี๋ยว
อยู่สิเหรอ
ไม่ต้องเอามาเยอะหรอก ต้องข้าวปิดแล้วค่อยเอาหอมแดงใส่ด้วย ไปกินไผกินมันเด้ต้องการสู้บะเขือของเอ็นแอนผัดแห้งไอแห้งกินผัดกินทอดโอ้ยกูละเมื่อยนะ
ทอด
สี่3 ปี4 ปีที่เศร้าบ่ไอ
มันกินข้าว
เออวางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวพี่แอนไปติด
เดี๋ยวหนูกินโค้กก่อนสักหน่อย
หมดแล้ว
มันละลายหมดแล้ว
อะไรหมด
น้ำแข็ง
ซุปบะเขือของเรา
มีอะไรให้มันกินหน่อยนะ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดเกลี้ยงแอปเปิ้ลหนูไปไหนแล้วล่ะลูก
เฮ้ยเหนื่อยไม่เป็นไง
แล้วก็ปรุงหอมไว้พี่กัน
แล้วเราต้มไข่บ่
กินไม่ได้เรากินไม่ได้
ฮะทอดไข่
เราไม่ได้กิน
ก็เลยค่อยเอ็ดกระทะเลยเนี่ย
กินอะไรดีนะกินอะไรดีนะกินอะไรดีนะ
เกือบไปน้ำเกือบไปน้ำซุปแห้ง
กินอะไรดี
เนี่ย
โอ้ยเรา
อ่า
นี่เราหาตัวนี้นี่
หาตัวไหน
เกล่เกล่
อ๋อต้ม
โอ้ยังอยู่ได้อีกเยอะ
ไส้แล้วก็
โอ้ยป่วนจังเลย ป่วนจังเล
หันน้ำจนวิ่นแล้วให้หันน้ำก็ได้
ย
เละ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 
ใส่น้ำปลาร้าเราด้วยว่าเราใส่ปลาร้า
เมื่อวานไม่ใช่เสียงนี้นี่แสดงว่าหายแล้ว
หายแล้ว
นี่
ส่องดูหน้าตาเลย
ไม่ใช่บักพริกว่ะ
ขอ เอ้ยมานี่แล้วโกโก้
น้องพักอัน ซุปมะเขือต้องเอาอันนั้นพอแม่ป้า
เสื้อเลยบ่ฮะ เสื้อเลยบ่
ผักซี่ใบหม่อนน่ะนะผักเสริมน่ะนะ
โกโก้ กุ๊ก
อะไรโอ้
โอ้
เหลือสี่หน่วย
ไปไหนลูก
ตำผักชีหรือเปล่า
อัน ตามพักซี่หรือเปล่าเนี่ยใส่บักเขืออีก
เพราะว่าอะไรมันเราเยอะกินเลย
โกโก้
ว้าเยอะกินเลยกับมันเกินผมก็สิคิ้วยอดไปเลย
ก็กินอะไรอ่ะ
เว้ยเนาะมันจะพอดีเถอะเนาะเว้ยเนาะ
โก้โก้ไปไหนแล้วลูก
กินเลย
ไม่ได้นี่เว้ย
ผักเสริมใส่มันจังหอมเยอะ
โก้โก้โก้ โก้น้อย
ก็หอมใบม่อนว่ะ
อืม
อยู่มุมไหนบุนี่
โก้
นี่เนี่ย
โก้มานี่เร็วโก้คาบอะไรอ่ะ
โอ้ ข้ามอะไรมาโกโก้
คือเราไม่ต้องปรุงเพราะเราใส่ตอนปลาร้าใส่ตอนต้มแล้ว
เศษอาหารนะที่เราทิ้งนั่นแหละ
ตีมาเลย
สอดมาซิมาสอดสอดซ่อน
โก้ไม่ให้กิน
วายเอาทำ
ตอนมาซิม
ไม่
มีใครบ้างทำแบบนี้เอาเข้าครัว
โก้เข้ามา โอ้ โก้เข้ามาเร็ว
ไปในบ้านก็ทิ้งไว้แล้วนี่นะมันเหลืองมันอันนี้เบิดแล้วนี่
โก้
ชิมดูก่อนว่ามันแซ่บ
ก็เหรอ
โก้ใคร
ไหม
เออแต่ผักตำลึงค่อย
โก้ใครเดี๋ยวนี้
เก็บเมื่อเช้านี่แต่มันโดนแดด
ผักตำลึงเมื่อเช้านี่ของเจ้าก็มาเด็ดไปแล้ว
เออมันโดนแดด
ปลาร้านัวขาดไม่ได้
ใส่ตอนต้นมันหอมมาก เขาบอกสีส้มใส่ไอ
ใส่แกง
ใส่แกงนัวนัว
ใส่ FC บอกว่าใส่ซุปก็อร่อยนะ ใส่สองฝาเลย
มันจะเป็นผัดไหม
ป๊อก
นี่ไงให้มันวิ่งมันนั่นนิ้ว
ความเผ็ดนี่ไม่บรรยะบรรยังใครเลย
มิวจะให้มาครัวแล้วนะทีนี้นะตั้งกระทะแล้ว
เอาประดา
ของใคร
จ๋า
อุ้ยอุ้ยเจ็บไหม
ใครเนี่ยใครเอามา
ไม่รู้ของใครของ
นี่อะไร
โอ้ยอย่างนี้
ทำไมเหรอ
เบิ่งกับเจือได้น้ำตาลหรือเปล่า
ของค่อยนี่ก็เอามา
<laughs>
นี่ยังอยู่นี่บ้างไม่แต่ต้องเจืออะไร
ผงนัวผงนัว
บ่ใช่หรอกบ่แม่นทางใดอยู่
ไปห้าไปกับพ่อปะ
น้ำมันหอยเลยตอนนี้
เข้าห้องปะ
ไปเอาเข้าเฮือนได้แล้ว
ไปห้าบ้านปะ
พอจะไปกินพร้อมไรสดพร้อมนะ
นะมีจะเข้าห้องแล้วบ้านนี้เลย
ไม่ได้เล่นนะ
ไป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 มาเฮิรนมาเฮิรน
มันเด็กครับ
มีฮาวแล้ว
มาเฮิรนเลยเห็นคนหลายนะเข้าบ้าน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 ถึงเวลาเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ย
นี่ดูเมนูนี้สิ เฮ้ยจวด
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้จวดจวดเลยหอม
โอ้ แอบกินไก่ล็อกกี้ ไอแอน
เธอผัดอะไร
แอนกินไข่หมา ไม่น่าเชื่อว่าแล้วไก่ล็อกกี้หายไปไหนหมด เสาร์อาทิตย์มาแอนแอบขโมยกิน
โลกี้บอกว่าแบ่งได้ ขอมาแล้ว มันบอกโอเคได้เลย
กินน้ำกันสิ
กินน้ำกัน
FC เอ้ยเป็นไอ้บอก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 อยู่ แม่กินไปกินแต่พัด
<laughs>
เจ็บตัวสาวยังไงดอก
น้ำเปล่า
ใครนะ มาหมู่บ้านมาเป็นตลอด
งงไม่แงงนี่อุตส่าห์ว่านี่ กินไปกินพัดกินพ่อกินขนมครกเขียว
ใครทำอะไรตรงนั้น
เนี่ยกินเพิ่น
อร่อย
อร่อยแล้วไออร่อย
มันก็ควบคุมไม่ได้แล้วไฟอันนี้
ภาษากินต้มกินแกงกันเหมือนกับบ่ ไปย่างไม่แล้ววะ
ข้าวกันยังอยู่เด้ออยู่ห้องอันม่วนเลย
ตัก จวก
โอ้ซุปบะเขือนี่กินไม่หมดยังใส่ตู้เย็นเอาไว้เด้อ แล้วข่อยอาจสิบ่แซ่บผู้จังมายาซีเฮ็ดบ่หรอ บ่ใส่พริกหลายโพดว่า3หน่วยพุ่นน่ะ
มะเขือสรุปจักหน่วยห้า
บะเขือไปประมาณเพิ่มอีก2เพราะว่าญาติผักหอม ความเขียวมันกลมกลืน
แซ่บมันแหละ
อ้าวโชว์
หวานมะเขือ
แซ่บ
เรียบร้อย เรียบขอหน่อยจะแพ้ม่วนบ่แพ้นี่
เอาไปให้แล้วเหรอไก่อ่ะ
นี่ไก่ โอเค
อุ่นอุ่นอุ่น อุ่นในห้องจักหน่อย
อันนี้ใครก็ได้ใครก็ได้ เอาไปอันนี้
ก็บ่มีฝาสะ
เอาไปก็ได้นี่เขาจะเอาที่ใด
กินไป
ย่าต้มไปลืมใส่ใช่ไหม
เอาไม่
ลืมไปว่า หนูเดินมาเอ้า
เจ้าเห็นมันเนาะ
ลืมใส่
ไอ้เห็นมันเนาะ
นี่นี่ที่
นี่บ่พี่แต่บ่กินบ่ซั่นน่ะ
ต้องมืดแล้ว
บ่มืดบ่ เอามืดที่ใดกับพ่อ
ปลาดา